เจ็ด พฤติกรรม อั้มพัชราภา ขึ้นชื่อว่าเป็นซุปตาคนดังของเมืองไทย หลายคนคงมองว่าในชีวิตจริงของเธอนั้น ต้องใช้ชีวิตแบบหรูหราหวือหวา แต่ผิดกับสาวอั้มพัชราภา ที่ใช้ชีวิตขัดกับบุคลิกและหน้าตาบนจอทีวี แถมสาวอั้มยังชอบใช้ชีวิตติดดิน ทานอาหารข้างทาง รวมไปถึงใจบุญสุนทานเป็นที่สุด วันนี้ทางทีมงานจะพาไปชมเจ็ดวีรกรรมของอั้มพัชราภา ที่ขัดกับชีวิตซุปตาที่เธอเป็นอยู่ ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปชมพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง จอดรถช่วยหมากลางถนน ลุยป่าตามหาหมาพลัดหลง ถ้าพูดถึงดาราที่รักสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของสาวอั้มพัชราภาอยู่แน่นอน นอกจากจะอุทิศพื้นที่ในไอจีประชาสัมพันธ์ช่วยเหลือสัตว์แล้ว หากได้ประสบเหตุการณ์ที่สัตว์กำลังลำบาก สาวอั้มก็ไม่รีรอที่จะช่วยเหลือน้องๆด้วยตัวเอง ทั้งจอดลงมาเก็บซากสุนัขที่ถูกรถชนตายกลางถนนแบบไม่รังเกียจ รวมถึงลุยป่าตามหาสุนัขพลัดหลงด้วยตัวเอง สอง นอนเฝ้าเพื่อนสนิท กิตติศัพท์เรื่องความรักเพื่อนของอั้มพัชราภาเป็นที่ร่ำลือมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เรียกว่าเพื่อนข้าใครอย่าแตะ ในยามเพื่อนสนิทอย่างพี่ยุ้ยไม่สบายต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาล อั้มก็ไม่นิ่งดูดาย เพราะคำว่าเพื่อนไม่มีการแบ่งว่าเป็นซุปตาหรือคนธรรมดา หอบหิ้วกระเป๋าไปนอนเฝ้าอยู่ข้างเตียง อย่างง่ายๆสบายๆ ไม่มีมาดนางเอกเบอร์หนึ่งแม้แต่น้อย สาม อัดคลิปสอน ใช้คะ ค่ะ เป็นอีกหนึ่งปัญหาโลกแตกของทางภาษาไทยสำหรับการเขียนคะและค่ะ ของหลายๆคนที่มักใช้ไม่ถูกต้อง อั้มพัชราภา ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตังหงิดใจ เวลาคนเขียนหรือพิมพ์คำนี้ผิด เลยอัดคลิปสอนการใช้คะ ค่ะ ซะเลย เจ้าตัวเผยว่า ไม่ได้ชำนาญภาษาไทยเท่าไหร่ แต่คำนี้เขียนถูกตลอด เชื่อว่าหลายคนที่ดูคลิปนี้แล้วจะไม่เขียนผิดอีกแน่นอน สี่ เปิดบ้านชวนเพื่อนเล่นเกม .a เห็นเป็นสาวสวยเซ็กซี่ อั้มพัชราภา ก็ไม่ได้สนใจแต่แฟชั่นหรือเครื่องสำอางแบบผู้หญิงทั่วไป แต่มีมุมแมนๆ ลุยๆ เล่นเกมเหมือนกับผู้ชาย โดยเฉพาะเกมที่เจ้าตัวเล่นจนเข้าขั้นเซียน ว่างเมื่อไหร่ต้องเปิดบ้านชวนเพื่อนมาเล่นกันแบบจริงจัง ห้า ซื้อดอกไม้ปากคลอง ขึ้นชื่อว่าอั้มพัชราภา คงมีน้อยคนที่ไม่รู้จัก ไปงานไหนก็ฮือฮาจนถึงขั้นห้างแตกมาแล้ว แต่ด้วยความติดดินชิวๆของนางเอกสาวคนนี้ วันดีคืนดีก็ไปปรากฏตัวที่ปากคลองตลาด ให้พ่อค้าแม่ค้าฮือฮาที่เจอซุปตาคนดังตัวเป็นๆ ซึ่งสาวอั้มเองไม่ถือตัวหรือมีมาดใดๆเลย สมเป็นขวัญใจมหาชนจริงๆ หก ใส่ชุดราตรีเต้นผู้สาวขาเลาะ ถึงจะเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของฝ่ายหญิง แต่สาวอั้มพัชราภาก็ไม่ได้คีปลุกห่วงสวยตลอดเวลา โดยเฉพาะตอนอยู่กับเพื่อน เจ้าตัวมักจะทำตัวสบายๆ ออกไปทางตลกด้วยซ้ำ อย่างที่ตอนไปงานแต่งเพื่อนสนิท แต่งชุดราตรีไปอย่างสวยงาม แต่พอถึงตอนรับช่อดอกไม้ สาวอั้มถึงกับเอากระโปรงกางรอรับกันเลยทีเดียว แถมในงานเปิดเพลงผู้สาวขาเลาะ ก็ได้เห็นสาวอั้มเต้นอย่างสนุกสุดเหวี่ยง ชุดราตรีแล้วไง ใครแคร์ เจ็ด ปลอมตัวเดินงานวัด อีกหนึ่งวีรกรรมที่ฮือฮาในโลกโซเชียลของอั้มพัชราภา ก็คือตอนที่ลุกขึ้นมาพรางตัว สวมแว่นตา ใส่หมวกและปิดบังใบหน้า เพื่อไปเที่ยวงานวัดกับเพื่อนๆ ได้เล่นปาลูกโป่ง ยิงปืนอย่างสนุกสนาน และแวะซื้อขนมนมเนย ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา ที่ไม่มีฝูงชนล้อมหน้าล้อมหลัง ก็เป็นอีกหนึ่งความสุขที่นานๆที ซุปตาสาวคนนี้จะได้ทำ